นี่อาจจะดูเหมือนกับเป็นเกมธรรมดาใน LCK ที่ ที วัน เจอกับ HLE และพอเวลาผ่านไปเพียงแค่ ยี่สิบ นาทีกว่าๆเนี่ย Faker ก็โดน solo kill รัวๆนะครับผม และจบสกอร์ไปด้วย ศูนย์ ตาย เจ็ด assist หนึ่ง แถมยังเรียกโอเนอร์มาลุมก็โดนเซกา outplay ตายกันหมดเกลี้ยง และ ที วัน ก็พ่ายแพ้เกมนี้ไปเพียงแค่ ยี่สิบเจ็ด นาทีเท่านั้น และจบไปด้วยสกอร์ สาม ต่อ ยี่สิบสาม kill ซึ่งถือว่าขาดลอยมากๆ มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้ยังไง เอาละครับผมว่าเพื่อนๆมาถูกคลิปแล้วนะครับผม เพราะคลิปนี้ทุกคนจะได้คำตอบทั้งหมดว่าซูสและทีม HLE ทำยังไงให้ Faker สกอร์ ศูนย์ เจ็ด และเอาชนะทีมเก่าตัวเองแบบขาดลอยย่อยยับ เราไปดูกันได้เลยครับ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ช่องเราได้สิทธิ์ Watch Party ลีกเกาหลีแล้วนะครับ สามารถมาดูสดถูกลิขสิทธิ์ได้พร้อมๆกันเลยที่ช่อง Twitch ของผมนะครับผม แล้วนอกจากนั้นเนี่ยช่องเราจะได้สิทธิ์ Watch Party ลีกไทยและลีกยุโรปด้วยครับ ถ้าเกิดสองลีกนี้มีแข่งเนี่ยผมจะไลฟ์ในช่อง YouTube ของผมอันนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจอยากมาดูแข่งพร้อมๆกับผมฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ไว้เจอกันครับดูแข่งพร้อมๆกันได้ทั้งสามลีกเลยผ่านช่องทางของผมครับ เอาละครับพอเริ่มเกมมาป่าทั้งสองฝ่ายเริ่มสตาร์ทฟาร์มกันที่ red buff ทั้งคู่พีนัทฟาร์มบนและไปจบเลนล่างนะครับผม ส่วนทางฝั่งโอเนอร์ฟาร์มล่างและไปจบเลนบน นั่นหมายความว่าป่าทั้งสองฝ่ายถ้าเกิด full clear ทั้งคู่จะไม่มีทางเจอหน้ากันอย่างแน่นอน แต่ประเด็นสำคัญก็คือ mid lane ทั้งสองฝ่ายเนี่ยได้ ward raptor ของป่าอีกฝั่งทั้งคู่ครับเฟเกอร์เนี่ยได้เดินมา ward raptor ของทางฝั่ง HLE ส่วนเซกาเนี่ยก็ได้เดินมา ward raptor ของทางฝั่ง ที วัน เหมือนกัน นั่นหมายความว่าทั้งสองทีมจะรู้และมีข้อมูลแน่นอนว่าป่าทั้งสองฝ่ายเริ่มจุดไหนและไปจบจุดไหนนะครับโดยถ้าเกิดอยากรู้ว่า ward raptor อันนี้ทำอะไรได้บ้างอย่างลึกซึ้ง สามารถไปศึกษากันต่อได้ที่คลิปสอนป่าหนึ่งชั่วโมงเต็มๆได้เลย โดยจุดเริ่มต้นของหายนะ ที วัน มันได้เริ่มมาจากจุดนี้ครับ หลังจากที่ป่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยเคลียร์สามหลุมของฝั่งตัวเองเสร็จ พีนัทเคลียร์สามหลุมบนเสร็จปุ๊บโอเนอร์เคลียร์สามหลุมล่างเสร็จปั๊บพีนัทเริ่มที่จะมองเห็นโอกาสตรงนี้ทันที นั่นก็คือ Faker นั้นยืนเลนแหลมมากๆ เพื่อที่จะกดดันเลนเซก้าครับซึ่งเป็นสิ่งที่ถูกต้องอยู่แล้วเพราะว่าวิกเตอร์นั้นมี skill ไกลกว่า ต้องกดดันเลนไซรัสที่เป็นตัวตีใกล้ได้อย่างแน่นอน แต่ประเด็นสำคัญเลยก็คือว่าพีนัทตัดสินใจฉลาดมากๆครับเพราะหลังจากที่เขาเคลียร์สามหลุมนี้เสร็จปุ๊บเขาไม่ได้ตัดสินใจที่จะเดินเข้าไป gank Faker และลงโทษ Faker ทันทีเพราะเขารู้จุดนี้เป็นอย่างดีครับว่าโอเนอร์นั้นก็เพิ่งเคลียร์ป่าสามหลุมเสร็จเหมือนกันเพราะถ้าเกิดเขาเดินเข้ามา gank Faker ทื่อๆเลย มันเป็น timing เดียวกันเลยครับที่โอเนอร์นั้นจะต้องมายืนรอซ้อน Faker อยู่แล้วครับไม่ให้ Faker โดน gank เพราะ timing ตรงนี้มันเป็น timing ที่ป่าทั้งสองฝ่ายนั้น มีเวลาว่างอยู่นั่นเอง ในการที่ป่าแต่ละฝ่ายกำลังจะเดินข้ามไปฟาร์มอีกฝั่งหนึ่งนั่นหมายความว่าช่วง timing ตรงนี้มันมีสิทธิ์สูงมากๆที่โอเนอร์นั้นจะยอมเสียเวลาสักสองสามวิเพื่อมารอซ้อน Faker ครับเพราะฉะนั้นพีนัทเป็นป่าที่ฉลาดมากครับเขาไม่ทำแบบนั้นแน่นอน อยากให้ดูการเดินเกมพีนัทต่อจากนี้ดีๆครับซึ่งถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ทีม ที วัน เข้าสู่หายนะ โดยหลังจากที่พีนัทนะครับฟาร์มสามหลุมบนเสร็จเขาไม่ตัดสินใจไป gank Faker ทันทีนะครับแต่เขานั้นตัดสินใจเดินไปฟาร์ม wolf ต่อครับผมซึ่งไปฟาร์มหลุมที่สี่ต่อนั่นเอง และหลังจากที่เขาฟาร์ม wolf เสร็จครับ เขาค่อยตัดสินใจเดินเข้ามา gank Faker เห็นไหมครับ อ่า ผมขอ pause ก่อนนะครับ สาเหตุที่เขาทำแบบนี้เนี่ย เป็นเพราะว่าอย่างที่ผมอธิบายไปตอนแรก ถ้าเกิดเขา gank ตอน สาม หลุม มันเป็น timing ที่โอเนอร์สามารถรอซ้อนได้ แต่พีนัทเหนือขั้นไปกว่านั้นครับ เขาฟาร์ม สี่ หลุม เขาถึง gank Faker สาเหตุเป็นเพราะ timing ตอนนี้ มันเป็น timing ที่ชาวบ้านเขาไม่ค่อยมีใครเขา gank กันครับ ปกติป่าไม่ สาม หลุม gank ก็ full clear แล้วค่อย gank โอกาสที่ป่าจะฟาร์ม สี่ หลุมแล้ว gank เนี่ยมันน้อยมากครับ ซึ่งการที่พีนัททำแบบนี้มันทำให้โอเนอร์และ Faker นั้นตายใจ ไม่ได้อยู่ในหัวเลยครับว่าพีนัทจะมา gank ในช่วง timing ตรงนี้ทำให้ Faker ไม่ได้ระวังตัวอะไรเลยโดยพีนัทนะครับได้ตัดสินใจอ้อมมุมด้วยนะครับผมโดยนี่ฮะเห็นไหมฮะเขาอ้อมมาตรงแง่ง raptor ครับแล้วก็ตัดสินใจเข้าไป gank Faker นะครับผมซึ่งพอ Faker รู้ตัวอีกทีเนี่ยพีนัทก็อยู่ด้านหลังแล้วนะครับแล้วก็ Faker ก็ไม่มีทางหนีนะครับไม่จำเป็นต้องใช้แฟลชด้วยซ้ำเพราะใช้แฟลชยังไงก็ตายอยู่ดีแล้วก็เรียบร้อยครับ first blood เข้าไปสู่ทีม HLE ซึ่งมุม gank พีนัทเนี่ยฉลาดมากๆครับที่เขาอ้อมมาตรง raptor เพราะว่ามันเป็นการปิดมุมไม่ให้ Faker นั้นกลับไปที่ป้อมของเขาครับซึ่งมันบีบให้ Faker เนี่ยต้องเดินขึ้นไปทางนี้เท่านั้น และแน่นอนครับพอพีนัทเดินมาแบบนี้ปุ๊บมันทำให้ Faker นั้นโดนล้อมอยู่กลางวงครับและหนีไปไหนไม่ได้เลย ไม่มีโอกาสได้ใช้แฟลชด้วยซ้ำอันนี้ถือว่าเป็นการเดินเกมที่ฉลาดและคมมากครับของพีนัทเพราะถ้าเกิดเขาออกมาจากพุ่มนี้ Faker เพียงแค่แฟลชออกเข้าป้อมแค่นี้เขาก็รอดแล้วครับผมแต่แน่นอนครับนี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของหายนะของทีม ที วัน เท่านั้น ยังมีอีกหลายจุดมากๆที่ทุกคนจะได้เห็นไปพร้อมๆกัน ถ้าใครอยากรู้ก็ดูกันจนจบคลิปด้วยนะครับผมเอาละครับพอเป็นช่วง timing เลย สาม นาทีครึ่งปุ๊บมันเป็น timing ที่ป่า full clear เสร็จเรียบร้อยครับโอเนอร์ที่ไม่ได้ทำอะไรเลย ก็ทำการ full clear เสร็จเรียบร้อยและเอาปูไปอันหนึ่งสิ่งที่โอเนอร์ทำได้ต่อจากนี้ก็คือ gank บนและ gank กลางครับแต่ดูเหมือนว่าทั้งสอง choice ที่โอเนอร์มีจะทำอะไรไม่ได้เลยเพราะถ้าเกิดโอเนอร์ไป gank แจ็คแจ็คก็มีควงกระบอง Counter Strike ไม่มีทางตายอย่างแน่นอน ส่วน gank เซก้านั้นก็มี minion ที่กองไว้อยู่หน้าป้อมเซก้าเพียงแค่กด skill E หลบโอเนอร์ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นโอเนอร์ไม่มี choice ในการ gank อะไรทั้งสิ้นเลย นอกจากกลับบ้านและ ward raptor เพื่อที่จะ spot พีนัทอีกรอบหนึ่งหลังจากที่พีนัท full clear กลับมาอีกรอบทำได้แค่นั้นจริงๆครับโอเนอร์แต่พีนัทเขาไม่ได้ทำแบบนั้นครับพอหลังจากที่เขา full clear เสร็จปุ๊บบวกกับการเอาปูไปเขาก็ตรงดิ่งลงมา gank ล่างทันทีเลยครับเพราะว่าดีไลน์นั้นมี skill Handshake ที่สามารถ set up gank ได้นั่นเอง ซึ่งเปิดโอกาสให้พีนัทเนี่ยวนเข้ามา gank ล่างได้อีกรอบหนึ่งนี่ครับผมเห็นไหมครับว่าพีนัทเนี่ยทำการเข้ามา gank เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งมันเป็น timing เดียวกับโอเนอร์เลยที่เพิ่ง reset กลับบ้านมานะครับสังเกตว่าโอเนอร์เนี่ยก็พยายามที่จะมารอซ้อนแล้วนะ คือเขาจะ reset เพื่อจะไป full clear อีกรอบครับโอเนอร์แต่ว่า ไม่ทันครับผมพีนัทเก็บไปได้ก่อน แล้วโอเนอร์ก็เสียแฟตไปด้วยนะ แล้วก็ไม่ได้อะไรกลับมาเลยครับ และ HLE ก็นำไปแล้ว สอง kill ครับผม จากการเดินเกมของพีนัททั้งนั้นเลย หลังจากนั้นครับ ก่อน หก นาที เลนล่างของ HLE และ ที วัน ก็ได้สลับมาบนนะครับ เพื่อที่จะมา contest Void Grub นั่นเอง ถ้าอยากรู้ว่าเขาสลับเลนกันไปทำไม แบบละเอียดยิบ สามารถมาดูได้ที่คลิปอธิบายการสลับเลนระดับโลกได้เลย ซึ่งพอ HLE สลับเลนมานะครับ ก็เปิด Void Grub ทันทีเลย แน่นอนครับ ที วัน เนี่ยทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว โดย ที วัน เนี่ยไม่ได้ตัดสินใจเข้าไป fight ด้วยซ้ำเห็นไหมครับ เพราะว่าด้วยความที่พีนัทกับเซก้าเนี่ยนำจนเกินไปครับเซก้ามีไพโอ Faker ติด wave อยู่ตรงนี้ครับ นั่นทำให้เขาจำเป็นที่จะต้องปล่อย Void Grub ไปเลยด้วยซ้ำครับ โดยไม่ได้เข้าไปสู้กับ HLE เลยด้วยซ้ำเพราะว่าเซก้ามีไพโอและพีนัทเงินนำโอเนอร์นั่นเอง โดย play ต่อจากนี้น่าสนใจมากครับ หลังจากที่ HLE เอา Void Grub เสร็จแทนที่พีนัทนั้นจะกลับไปฟาร์มเหมือนป่าปกติ แต่เขาไม่ทำอย่างนั้นเลยครับพีนัทนั้นตัดสินใจที่จะไป gank บนอีกรอบนึงสาเหตุเป็นเพราะอะไรครับนี่ครับเห็นไหมเขาเข้าไปต่อเลือดเคเรียเลยนะคือถึงแม้เคเรียจะไม่ตายครับแต่จุดประสงค์ของเขาจริงๆเลยเนี่ยคือเขาต้องการที่จะใช้ Void Grub สามตัวที่เขาเพิ่งได้มาครับในการไถป้อม turret บนให้ไวเปอร์นั้นได้เงินจากเพจมากที่สุดนะครับผมแล้วก็ทำให้ HLE นั้นได้ First Turret เร็วที่สุดนั่นเอง ก็คือปั๊มตังค์นั่นเองครับแต่ว่าพีนัทนั้นเจอโอกาสในการที่จะกระทืบสแมัชนะครับผมก็เลยเข้าไปแลกกับสแมัชเลยครับเป็นหนึ่งต่อหนึ่งครับ แล้วปรากฏว่าพีนัทก็ตายไปเป็นหนึ่งแลกหนึ่งเหมือนกัน แต่คนที่คุ้มกว่าก็คือทางฝั่ง HLE อยู่ดีครับ เพราะ HLE นั้นได้เพจไปเป็นจำนวนเยอะมากๆครับ บวกกับ Smash นั้นเสีย wave minion กองนี้หมดเลยครับ นี่จึงเป็นสาเหตุที่ว่าทำไม Smash และแคเรียต้องมายืนบนด้วยครับ เพราะว่าถ้าเกิดเขาไม่สลับเลนนะครับผม ถ้าเกิด Smash กับแคเรียมายืนเลนล่างแบบนี้ แล้วก็เอาดอรานไปยืนบนนะครับไวเปอร์ดีไลท์และพีนัทสามคน จะทำการเดินเข้ามาไถเพจแบบภาพเมื่อกี้เลย และได้ป้อมโดรานทันที พอโดรานตายปุ๊บเคลลีนก็จะทำหน้าที่ไถเพจแล้วเคลลีนก็จะได้เพจเต็มๆ HLE ก็จะได้ First Turret และ ที วัน ก็จะเกมระเบิดทันทีครับ มันจะเป็นสาเหตุที่ Smash และ Keria เนี่ยต้องสลับมาบนด้วยเช่นกัน เพื่อที่จะมา match กับ Viper และ Delight ไม่ให้เคทลีนลอยเพจไปมากกว่านี้ เพราะเขามี Void Grub สามตัวนั่นเอง ถึงแม้ว่า ที วัน จะไม่ได้ Void Grub ก็ตามนะครับ และหายนะ ที วัน ก็ไม่จบแค่นี้ครับ เพราะเกือบเกือบสิบนาทีเนี่ย มันก็ได้มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นครับผม นั่นก็คือซุดทำการ solo kill ดอลานเป็นครั้งแรกของเกมนี้นะครับ ซึ่งที่ผมบอกว่าครั้งแรกคือมันยังไม่จบเพียงเท่านี้แน่นอนครับ อันนี้เป็น skill play issue นะครับผม ไม่มีอะไรจะวิเคราะห์ไปนอกจากดอรานเล่นพลาดให้กับอดีต top lane ทีม ที วัน แชมป์โลกครับ นั่นก็คือซุสนั่นเองที่เพิ่งออกทีม ที วัน ไป หลังจากนั้นครับก็เข้าสู่timing Void Grub สามตัวหลังเกิดเกือบเกือบสิบเอ็ด นาทีครับผม ซึ่งไวเปอร์เงินนำสแมัชพีนัทเงินนำโอเนอร์เยอะมากครับ ส่วนเซกาก็มีไพโอเงินนำ Faker เยอะมาก นั่นจึงเป็นไปไม่ได้เลยที่ ที วัน นั้นจะมา fight Void Grub ตัวนี้ ก็คือต้องจำใจปล่อย Void Grub ตัวนี้ไปอีกเช่นเคย กลายเป็นว่า HLE ได้ Void Grub ไป หก บวกก็ได้มังกรไปอีก หนึ่ง แล้วก็ได้ สาม kill แรก นั่นหมายความว่า HLE นั้นได้feed รองเท้าไปแล้วเพียงแค่ สิบเอ็ด นาทีเท่านั้น ซึ่งพีนัทก็ได้ใช้สูตรเดิมเลยครับ หลังจากที่เขาเอา Void Grub เสร็จนั้น เขาก็ได้ใช้ Void Grub หก ตัวให้เป็นประโยชน์ครับผม คือเดินขึ้นมาออบน แล้วก็ทำการหลอยป้อมไปให้มากที่สุดครับ เพื่อที่จะเอาเพจให้กับแคทลีน เอ ดี ซี ทีมของเขานั่นเอง แต่อยากให้โฟกัสตรงนี้นิดนึงครับผม ตอน Void Grub เกิดปุ๊บทาง ที วัน เนี่ย ไม่ได้ตัดสินใจจะเอา Void Grub อยู่แล้วนะครับ ดูจากการสลับเลน คือทาง Smash กับ Keria เนี่ยก็ยังอยู่เลนล่างเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้สลับขึ้นมาบนเพื่อที่จะมา fight Void Grub เลย แล้วเขาก็เอาดอรานไปยืนบนคนเดียว นี่จึงเป็นสาเหตุว่าเขาจงใจจะปล่อย Void Grub สามตัวหลังอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเงินตามจนเกินไปนั่นเองสู้ไม่ไหว แต่ว่าใน LCK ทีมที่เล่น macro เป็นทุกทีมจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นเนี่ยนั่นหมายความว่าเขาต้องการจะเอา สอง คนดันเข้าไปหาแจ็คแล้วเขาต้องการจะเอาโอเนอร์นั้นมาได้แจ็คข้างล่างครับ HLE เขารู้ตรงนั้นดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น HLE ก็จะ counter play นี้เหมือนกัน โดยการที่เขารู้ว่าแจ็คจะโดนได้เขาเลยจะเอาพีนัทขึ้นไปบนเหมือนกัน เพื่อไปได้ดอลลาร์คืนเป็น cross map play ที่เหมือนกันนั่นเอง เป็นได้ สาม คนบนได้ สาม คนล่างเหมือนกัน แต่ว่า ที วัน คิดแผนซ้อนแผนอีกทีนึงครับ ถ้าทุกคนดูจากการเดิน map ของโอเนอร์โอเนอร์ยังอยู่ป่าบนอยู่เลยครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาคิดในหัวคือเขาไม่ได้ตั้งใจจะลงไปได้แจ็คเซนล่าง สาม คนอยู่แล้วนั่นเอง แต่โอเนอร์เหนือขั้นกว่านั้นครับ อยากให้ดูดีๆ นี่ครับผมหลังจากที่เอา Void Grub เสร็จปุ๊บนะครับ จะสังเกตว่าพีนัทก็มาได้ดอรานด้านบนนะครับ เพราะว่าในหัว HLE และพีนัทเนี่ยคงคิดว่าโอเนอร์นั้นจะต้องไปได้แจ็คเลนล่างอย่างแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นพีนัทก็จะมาได้บนคืนนั่นเอง แต่ทุกคนดู position โอเนอร์ครับโอเนอร์พยายามซ้อนแผนซ่อนตัวเองอยู่ในพุ่ม และหลอกว่าตัวเองจะอยู่ล่าง แต่จริงๆตัวเองอยู่บน และรอซ้อนพีนัทเพื่อที่จะ outplay HLE ครับและให้ HLE นั้นโดนโอเนอร์ซ้อนแบบไม่ทันตั้งตัวและตายคาป้อมไปนั่นเอง นี่คือสิ่งที่โอเนอร์คิดอยู่ในหัว แต่สิ่งที่เกิดขึ้นครับกลับกลายเป็นว่าพีนัททำแม่งทำแม่งครับดูครับผมไม่ได้เกิดอะไรขึ้นพีนัททำแม่งทำแม่งว่าเฮ้ย โอเนอร์ยังไม่โผล่ map สรุปพีนัทเลยไม่ได้ dive ดอลานแบบ full ระบบนะครับผม ก็กลายเป็นว่าดอลานก็คือรอดเฉยเลยแผนโอเนอร์ก็แตกเลย เพราะว่าพีนัทนั้นเป็นผู้เล่นที่แบบว่าถ้าไม่ชัวร์จริงๆ จะไม่ทำ play เกิดขึ้นแน่นอน กลายเป็นว่าพีนัทไม่ได้หลงกลกับดักที่โอเนอร์คิดมาอย่างถี่ถ้วนแล้วนั่นเอง หลังจากนั้นนาทีที่ สิบสี่ ครับมี fight บวกกันตรงเลนบนนั่นก็คือเซก้ากำลังหนึ่งหนึ่งกับ Faker อยู่นะครับซึ่งอยากให้ดูทีม ที วัน ครับผมนี่ขอ pause จอนะครับ นั่นก็คือโอเนอร์กับสแมชครับอยากที่จะขึ้นไปซ้อนช่วย Faker นั่นเองครับ แต่ปรากฏว่าเขาได้ไปเจอจ้าเอ๋กับพีนัทตรงกลางทาง ซึ่งพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ยพีนัทก็คือทำการใส่ ที วัน ทันทีครับ สาเหตุเป็นเพราะทีม HLE นั้นมี สาม คนครับ และ ที วัน ก็มี สาม คนเช่นกัน ถ้าเงินเท่ากันเนี่ย ที วัน จะดูมีทรงกับ fight นี้แน่นอน แต่การที่พีนัทมั่นใจและไปใส่เขาแบบนี้เนี่ยเป็นเพราะว่า HLE เงินนำมากๆครับจากการที่ snowball มาจากต้นเกม มันจึงทำให้ ที วัน เนี่ยถึงแม้จะมี สาม คนเท่ากันนะครับก็ไม่มีทางที่จะสู้ HLE ได้เลยดูครับผมเห็นไหมฮะต้องแฟดหนีต้องพยายามหนีข้างกำแพงออกมาหมดเลยครับผมแต่ว่าโอเนอร์ก็แฟดออกมาเหมือนกันครับแต่ก็ไม่รอดนะเจอแฟดตามไปแล้วก็ สามต่อสาม เพื่อนก็ได้แต่ยืนมองแล้วก็ตายไปอีกหนึ่งคนครับซึ่งพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ยกลายเป็นว่าพอโอเนอร์ตายปุ๊บ HLE ก็เข้ามายึดครอง vision ป่าบนของทางฝั่ง ที วัน หมดเลยนะครับนี่ฮะเห็นไหมครับเข้ามาในป่าหมดเลยแล้วก็พีนัทก็เข้ามาเวทป่าโอเนอร์ด้วยนอกจากโอเนอร์จะตายแล้วเขายังโดนเวทป่าและเสีย vision ทางฝั่งบนจนหมดเกลี้ยงเลยครับแต่ว่ามันยังไม่จบแค่นั้นครับผมมันยังมีอีกครับที่ทำให้ ที วัน แย่ไปกว่าเดิมและพีนัทใช้ข้อได้เปรียบจากตรงนี้นะครับในการที่จะ snowball เกมไปเรื่อยๆนั่นก็คือพอ HLE มายึดป่าบนเสร็จปุ๊บนะครับเลน state ตอนนี้เนี่ยมันเป็น หนึ่ง สอง หนึ่ง ครับผมนั่นก็คือเลนล่างและ support เนี่ยจะยืนตรงกลางครับส่วน solo lane เนี่ยจะยืนเลนบนและเลนข้างนั่นเอง ซึ่งเขาก็ได้เห็นนะครับว่า Faker เนี่ยก็ยืนรับเลนกับเซก้าปกติ แต่ประเด็นสำคัญเลยก็คือว่าป่าฝั่งบนของฝั่ง ที วัน เนี่ยมันโดนยึดไปหมดแล้วครับเพราะว่าโอเนอร์ตายนั่นเองนั่นหมายความว่าพีนัทกับดีไลท์อยู่ในบริเวณป่า Faker และการที่ Faker โผล่ map มาแบบนี้เนี่ยเพียงแค่เซก้าดัน wave เข้าไปครับ Faker ก็ไม่มีทางที่จะรอดจาก play นี้อย่างแน่นอน เพราะป่าเขาถูกปิดตายนี่ครับผมจะสังเกตว่าตอนนี้นะครับ HLE กำลังจะ set dive Faker แล้วนะครับแต่ว่า play เลนล่างมันก็ได้เกิดขึ้นก่อน นั่นคือดอลลานโดน solo kill อีกครั้งหนึ่งครับเป็นครั้งที่สองครับที่โดนอดีตทีมตัวเอง solo kill ไปนะครับของฝั่ง ที วัน นะแล้วก็ Faker ก็เลยโดน dive ตายไปเหมือนกันนะครับผมโอ้โห ซุสที่ไม่เล่นเกรงกลัวทีมตัวเองเลยนะครับไม่มีความเกรงใจทั้งสิ้นและ Faker ก็คือนั่นแหละโดนยึดป่าแล้วก็โดน dive ตายไปอีกหนึ่ง kill กลายเป็นหนึ่งต่อเจ็ด HLE เงินนำ ห้าพัน ไปแล้วครับผมหลังจากนั้นครับ HLE ก็คือเดินมาเอามังกรปกติแล้วก็ไม่มีการ contest ของทางฝั่ง ที วัน เลยนะครับเพราะว่าเงินตามมากๆเลยครับ ที วัน ทำอะไรไม่ได้ไปสู้ก็ไม่ไหวแล้วครับตอนนี้ก็เป็นมังกรฟรีของทางฝั่ง HLE และหลังจากนั้นครับข้อผิดพลาดต่อมาก็ได้เกิดขึ้นครับเพราะว่า Faker ตอนนี้ครับดันเลนข้างไปถึงหน้าป้อมเซก้าเหมือนเดิมนะครับคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นตัวตีไกล สามารถกดเลนเซก้าได้อย่างสบายๆ แต่ประเด็นสำคัญเลยก็คือว่าป้อม Faker ตรงนี้ครับมันระเบิดไปแล้วโดนเอาไปแล้วทีม HLE เอาป้อมนี้ไปเรียบร้อยแล้วครับเพราะฉะนั้นทีม HLE เนี่ยจึงเห็นโอกาสตรงนี้ในการที่จะเดินเข้าไปล้อมปิด Faker นะครับผมนั่นก็คือ หนึ่ง เขาสามารถเดินจากกลางเนี่ยเข้ามาปิด Faker ได้เลยนะครับเพราะว่า Faker เนี่ยไม่มีป้อมนะครับเดินเข้ามาได้เลยนะตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ Faker หนีไม่ทันแน่นอน อันดับสองครับทาง HLE เนี่ยมีวอร์ดลึกตรงนี้ครับผมเพราะฉะนั้นใคร teleport ปิดหลัง Faker ก็ได้หลังจากที่ HLE เห็นโอกาสตรงนี้ครับเขาก็เล่น play นี้ทันทีนั่นก็คือเขาติ๊กไปที่วอร์ดตรงนั้นนะครับแล้วก็ทำการ teleport ปิดหลัง Faker เลยเห็นไหมครับเห็นไหมมี teleport มาแล้วครับซึ่งทาง ที วัน ก็ได้ counter play นี้โดยการให้ดอราน teleport มาเหมือนกันแต่ประเด็นสำคัญเลยมันเกิด fight สองต่อสองของทางฝั่งเลนบนครับสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร HLE เงินนำครับและเขาสองต่อสอง strong กว่า ที วัน มันเลยทำให้ Faker ตายไปเลย เพราะว่าดอรานก็ช่วยไม่ได้ครับ ถ้าเกิดดอรานไปช่วยเนี่ยก็จะตายคู่กลายเป็นแบบดอรานตายไปด้วย เพราะว่า HLE เนี่ยสอง vs สอง เก่งกว่า ที วัน กลายเป็นว่า Faker ตายไปอีกหนึ่งตัวครับ กลายเป็น ศูนย์ สาม แล้วนะครับผม แล้วพอ Faker ตาย HLE ก็ได้ Rift Herald ไปแบบฟรีๆเลยนั่นเองแบบน่าเศร้านะครับ ซึ่งโอเนอร์เนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยเพื่อนถ้าเกิดเราปล่อย Rift Herald ตัวนี้ไปเนี่ยยังไงก็ตามเกมเราน่าจะแพ้แน่นอนครับ เพราะว่าถ้าเราเสีย Rift Herald ไปอีก เขาสามารถใช้ Rift Herald ตัวนี้การันตีเอามังกรตัวที่ สาม แล้วพอมังกรตัวที่ สี่ เกิด HLE ก็สามารถเลือกได้ครับว่าจะเอามังกรตัวที่สี่เลยไหมหรือว่าจะปล่อยให้ ที วัน ระแวงมังกรตัวที่ สี่ แล้ว HLE สวนบารอนไปเลย คือโอกาสแพ้เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว เพราะฉะนั้นโอเนอร์รู้จุดนี้ไปอย่างดี และโอเนอร์ได้ call เพื่อนๆ ที วัน ทุกคนนะครับว่าเราอาจจะจำเป็นต้อง fight HLE แล้วในช่วงที่ HLE เนี่ยกำลังอเอา Rift อยู่ครับเพราะถ้าเกิดปล่อยไปเราแพ้แน่นอน ถึงแม้เราจะมี สี่ คนและมันจะมี ห้า คนก็ตาม แต่ว่ายังไงก็ตามเราต้องเอาแล้วไม่งั้นแพ้ครับนั่นจะทำให้ ที วัน นั้นจำเป็นที่จะต้อง fight HLE ในตอนที่มี สี่ vs ห้า ครับผมไม่มี Faker นะครับนั่นแหละครับพอโอเนอร์หาจังหวะดีๆ หามุมดีๆครับเขาก็ทำการเปิดใส่ HLE ทันทีครับโดยการเอาตัวเองสละชีวิตเข้าไปเลยนะครับผมแต่ปรากฏว่าโอเนอร์ก็ตายไป แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาก็ได้ซุสมาเหมือนกันนี่ครับกลายเป็นหนึ่งแลกหนึ่งถามว่ามันคุ้มไหม ที วัน คุ้มกว่านะครับเพราะว่าได้ค่าหัวซุสนะได้อันนี้ไม่แย่นะครับทางฝั่ง ที วัน เพราะว่ามี สี่ คน แต่ว่ามันจะทำให้เกมพลิกกลับมาชนะเลยไหมก็ไม่แน่นอนครับเพราะว่า HLE ยังนำอยู่เยอะมากๆแล้ว HLE ก็ได้ Rift Herald ไปด้วยเอา Rift Herald ไปโขกป้อมกลางเกมก็ไม่ได้เปลี่ยนไปจากเดิมเลยแม้แต่นิดเดียว หลังจากนั้นตอน สิบแปด นาทีครับ Faker ได้เข้าไปห่วง vision นะครับผมแต่ปรากฏว่าคือพีนัทเคลียร์วอร์ดอยู่แล้ว Faker ก็คือไปเลเซอร์เพื่อไปต่อเลือดพีนัทแต่ข้อผิดพลาดก็ได้เกิดขึ้นกับ Faker พระเจ้าของเราอยู่แล้วครับผมคืออันนี้ผมว่าน่าจะเป็นที่สติหลุดไปแล้วนะครับคิดว่าตัวเองเนี่ยน่าจะแพ้แล้วนะครับผมก็คือเขาเนี่ยฉีดเลเซอร์แล้ว position เขาแหลมเกินไปครับคือมันอยู่ใน position ที่พีนัทสามารถเข้ามาล้วงได้อย่างง่ายดายเลยนะมันจึงทำให้ Faker ครับโดนซินชาวล้วงแล้วก็ chain ซี ซี ตายไปเลยนะครับผมเนี่ยเห็นไหมโดน knock up โดนโซ่ไซร่าต่อโดน handshake จากเรนาต้าแล้วก็ไวเปอร์เก็บ kill ไปอย่างง่ายดายเลยนะครับคือแบบอันนี้คือตายแบบงงๆเลยนะครับกลายเป็น ศูนย์ สี่ แล้วนั่นเองครับหลังจากนั้น play ต่อมาครับนั่นก็คือซุสเนี่ยพยายามอ้อมหลังที่จะไปฆ่าแคเรียครับแต่ว่าแคเรียกด Ghost หนีออกมาได้ ซึ่งมันทำให้ซุสนั้นต้องกลับไปหาทีมนะฮะ แต่ว่าโอเนอร์เนี่ยได้เห็นจังหวะตรงนี้ คิดว่าเฮ้ย ตัวเองอยู่ด้านหลังแล้วก็ไม่มีใครเห็นมี control ward ครับ เพราะฉะนั้นโอเนอร์เนี่ยจะเข้าไป engage เข้าไปบวกใส่ไวเปอร์เลย เปิดใส่ไวเปอร์เลยครับ นี่ฮะ ดูนะครับ นี่เข้าใส่ไวเปอร์แล้วก็ทำการพุ่งออกมาครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร สิ่งที่เกิดขึ้นคือนี่ครับ มันเกิด fight แยกกันเกิดขึ้นครับ นั่นก็คือโอเนอร์โดนลุมโดยไวเปอร์และดีไลท์ครับ คู่เลนล่างกำลังลุมโอเนอร์อยู่ ส่วนทางฝั่ง HLE ก็คือซุสกำลังหนึ่งต่อสองกับทีม ที วัน เหมือนกัน จริงๆหนึ่งต่อสาม เพราะว่าแอชโดนาติคาริสตาอยู่นะครับกำลังจะพุ่งใส่ แต่ประเด็นสำคัญคืออะไรรู้ไหมที่ทำให้ fight นี้ HLE ก็ยังได้เปรียบอยู่ดี คือโอเนอร์เนี่ยหมด skill เรียบร้อยเลยครับ และกำลังโดนกระทืบอย่างง่ายดายเพราะว่าจาวันโฟทำอะไรไม่ได้ ถ้าเกิด skill หมดแล้ว เพราะฉะนั้นโอเนอร์จะตายไปเลย แต่ตรงนี้ครับด้วยความที่ซุสเนี่ยเล่นแจ็คครับผมแจ็คเป็นตัวที่โดนลุมรับตีและยื้อเวลาได้ดีมากๆ เพราะฉะนั้นต่อให้ ที วัน จะมี สาม คนตรงนี้ก็ไม่สามารถปิดซุสได้อยู่ดีครับเพราะโดนซุสยื้อเวลาอยู่ดีนะครับดูนะครับผมสิ่งที่เกิดขึ้นคือนี่ฮะโอเนอร์คือตายไปเลยครับอ่าแต่ส่วน ที วัน ลุมซุสสามคนซุสไม่ตายแถมไปฆ่าโอเนอร์เองซะด้วยครับแล้วปรากฏว่าพอโอเนอร์ตายปุ๊บ Faker ดันกด teleport ออกมาจากฐานเพราะ Faker เพิ่งเกิดครับนี่ฮะคือ Faker เนี่ยเพิ่งตายไปจากการที่ตัวเองไปเดินหลุดตรง fight เมื่อกี้ แล้วเกิดมาปุ๊บพี่แก teleport เลยครับแต่มันคือโชคร้ายครับเพราะว่าภาพใน fight เนี่ย HLE ชนะ fight ไปแล้วเรียบร้อยนะกลายเป็นว่า Faker ลงมาปุ๊บอยู่กลางวง HLE แล้วก็โดน trap ของแคทลีนวางไว้ครับลงมาปุ๊บไม่ได้ขยับตายไปอีกหนึ่งกลายเป็นศูนย์ห้าครับผม โอ้โห นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับ ที วัน ครับเนี่ย ตอนนี้สถานการณ์เริ่มย่ำแย่แล้วครับ แล้วประเด็นคือเซก้าไม่ได้มาด้วยนะ คือกลายเป็นว่า ที วัน แพ้ fight ห้าต่อสี่นะครับ คือเซก้าเนี่ยยังดันบนอยู่เลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมเซก้ายังไม่ได้มาจอยนะ เพิ่งเดินมาด้วยซ้ำครับ ยังไม่ได้เข้ามาด้วยซ้ำแต่ HLE ชนะ fight ไปแล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นครับ HLE เงินนำมากๆ แล้วก็เอาอัตคารไปนะครับ แล้วก็ได้มังกรไป สาม ตัว แล้วก็ใช้ข้อได้เปรียบตัวนี้ในการออดันป้อม ที วัน ไปทีละป้อม แล้วพอ ยี่สิบห้า นาทีนะครับ บารอนเพิ่งเกิดแต่ HLE บอกไม่รอแล้วเกิดปุ๊บเอาบารอนเลยเพื่อที่จะเรียก ที วัน มา fight กับเขาทันทีครับ ด้วยการที่ ที วัน เงินตามหมื่นหนึ่ง HLE เลยเปิดบารอนเพื่อล่อให้ ที วัน เข้ามาในหลุมและบวกเลยครับนี่พอ ที วัน เข้ามาในหลุมใช่ไหมครับเขาก็ทำการบวกทันทีและนี่ครับโอเนอร์พยายามจะเข้าไปขโมยนะครับแต่ว่ามันก็เข้าทาง HLE อยู่แล้วครับเพราะ HLE ต้องการจะบวกอยู่แล้วแล้วนี่ครับโอเนอร์ก็โดนเซก้า solo kill ไปเลยนะครับผมแล้วก็นี่ครับเซก้าเข้าไปหนึ่งดวล ยื้อเวลาไว้ แล้วก็นี่ครับไม่ไหวจริงๆครับ ที วัน เงินตามเกินครับ แล้วก็โดน HLE เก็บ ace ไปเลยครับ แล้วก็พอ ที วัน แพ้ fight แล้วเสียบารอนโดน ace ที วัน ก็คือไม่ไหวเลยครับ โดนเซก้าไล่ตบ หนึ่งต่อสอง ครับผม ถึงแม้จะมี Faker กับโอเนอร์มาช่วยลุมเซก้านะ แต่ก็นี่ฮะ ไม่ไหวครับเงินตามเกินแล้วก็เซก้าหนึ่งต่อสอง อย่างชิวๆครับผมเรียบร้อย และเกมนี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับ ที วัน แพ้ราบคาบเลยนั่นเองขอจบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิเคราะห์ LCK ลีกเกาหลี ถ้าเกิดเพื่อนๆทุกคนอยากจะมาดูสดพร้อมกับผมนะครับสามารถมาดูได้ที่ช่องทวิตนะครับผมผมจะ watch party ลีกเกาหลีดูสดๆไปพร้อมกันเลยครับเพราะช่องเราได้ลิขสิทธิ์แท้จากทางเกาหลีแล้วนั่นเองและนอกจากนั้นเนี่ยเรายังสามารถดูสดลีกไทยและลีกยุโรปได้ด้วยนะครับซึ่งสองลีกนี้สามารถดูได้ที่ช่องทางนี้เลยครับผมนั่นก็คือช่องทาง YouTube นั่นเองสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันในดูแข่งไลฟ์สดไปพร้อมๆกันนะครับผมสวัสดีครับ